การได้เห็นวันแข่งขันของ Community Shield นะครับศึกชิงโล่การกุศลของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันเหมือนเป็นระฆังยกแรกครับ เป้งเลยว่าเอาละฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งซีซั่นนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับการเจอกันของแมนซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลครับเจ้าของแชมป์ FA ครับ เผชิญหน้ากัน แล้วก็ต้องยอมรับว่า2ทีมนี้ คือ2ตัวเต็งครับในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกประเด็นที่มันน่าสนใจครับที่เราอยากจะคุยกันในวันนี้ก็คือ ทั้ง2ทีมทำอย่างไรครับในการเซตมาตรฐานขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาครับในการเป็นผู้ไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกตลอดระยะเวลาหลายปีหลังที่ผ่านมา
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับกับช่อง Main Stand Thailand ของเรานะฮะกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 500,000 ซับแล้วครับสำหรับแฟนบอลทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยนะฮะการได้เห็นวันแข่งขันของ Community Shield นะครับศึกชิงโล่การกุศลของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันเหมือนเป็นระฆังยกแรกครับ เป้งเลยว่าเอาละฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งซีซั่นนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับการเจอกันของแมนซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลครับเจ้าของแชมป์ FA ครับ เผชิญหน้ากัน แล้วก็ต้องยอมรับว่า2ทีมนี้ คือ2ตัวเต็งครับในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกประเด็นที่มันน่าสนใจครับที่เราอยากจะคุยกันในวันนี้ก็คือ ทั้ง2ทีมทำอย่างไรครับในการเซตมาตรฐานขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาครับในการเป็นผู้ไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกตลอดระยะเวลาหลายปีหลังที่ผ่านมา โอเคครับเรื่องเงินคือเรื่องสำคัญครับแต่ว่ามันยังมีอีกหลายปัจจัยครับที่ทำให้ทั้งแมนซิตี้ และลิเวอร์พูลนั้นกลายเป็น2ทีมผู้ยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกยุคใหม่ครับย้อนกลับไปสัก12 ปีที่แล้วครับแมนซิตี้จบฤดูกาลด้วยอันดับ10ของตารางครับและทำได้50คะแนนตามหลังแมนยูไนเต็ดนะครับเจ้าของแชมป์ซีซั่นนั้นเนี่ย40 แต้มครับหนึ่งทศวรรษต่อมาครับ เรือใบสีฟ้าครองถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง6สมัยเปลี่ยนแปลงเมืองแมนเชสเตอร์จากสีแดงให้กลายเป็นสีฟ้า ทั้งหมดครับ เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาของยุคชีคมานซูซาเยดอัลนายานซึ่งก่อตั้งซิตี้ฟุตบอลคลับขึ้นมาครับหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ CFG ในการทำหน้าที่ดูแลบริหารสโมสรในเครือข่ายทั่วโลกของเขาใช่ครับภาพจำที่มันชัดก็คือเจ้าของรวยนะฮะสำหรับแมนซิตี้มีงบประมาณไม่อั้นเป็นทีมที่ใช้เงินซื้อความสำเร็จทุนนิยมสุดตัวแล้วเขาก็เดินหน้า ในการไล่ล่านักเตะใหม่อย่างบ้าคลั่งมากครับเอาแค่5ปีแรกนะฮะ5ซีซั่นแรกครับผลประกอบการเนี่ยขาดทุนย่อยยับครับ491ล้านปอนด์ ตีเงินไทยก็ราวๆ 20,000 ล้านบาทครับณตอนนั้นโอ้โหถูกวิจารณ์ไม่มีชิ้นดีครับรวยใช้เงินไม่เป็น ไม่ประสบความสำเร็จหรอกในโลกของฟุตบอล ตัดมาครับที่ลิเวอร์พูลตุลาคม 2010 มีการเปลี่ยนแปลงในทีมบอร์ดบริหารเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเข้ามาเทคโอเวอร์ครับโดยจอห์น W. เฮนรี่ครับในชื่อของ FSG นี่คือนักธุรกิจที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการทีมกีฬาในสหรัฐอเมริกานะครับเขาเป็นเจ้าของสโมสรเบสบอลชื่อดังครับนั่นคือ Boston Red Sox ซึ่งปีนั้นลิเวอร์พูลเพิ่ง ชวดโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วย ในยุคของเฟนเวย์ครับ ลิเวอร์พูลเจอกับความยากลำบากตั้งแต่ต้นครับทั้งหนี้สินจากเจ้าของเดิมคุณภาพนักเตะภายในทีมหรือกลุ่มทุนหน้าใหม่จากอเมริกาเนี่ยก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเฮ้ยเข้ามาเนี่ยไม่ได้แบบทุ่มทุนอย่างเป็นบ้าเป็นหลังนะทุกอย่างการลงทุนต้องมีเหตุและผล เขาต้องการให้สโมสรแห่งนี้เนี่ยเติบโตด้วยการลงทุนอย่างสมเหตุสมผล และอย่างยั่งยืนครับเราจึงเห็นหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงครับที่แปลกใหม่มากสำหรับวงการฟุตบอลอังกฤษอย่างเช่น Transfer Committee ครับคณะกรรมการกระบวนการซื้อขายนะครับจะเต็มไปด้วยสมาชิกหลากหลายฝ่ายซึ่งเป็นแบบอย่างจากกีฬาของสหรัฐอเมริกาเขามีตั้งแต่ทีมงานสตาฟโค้ชแมวมองผู้บริหารนั่งถกกันเลยครับบนโต๊ะเนี่ย เพื่อตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนักเตะคนไหนข้อดีดังกล่าวก็คือมันจะช่วยลดความเสี่ยงได้ครับที่สโมสรต้องพบเจอในการลงทุนแล้วมันล้มเหลวหรือสูญเปล่าไป เอาตรงเนี้ยเหมือนเป็นตัวคัดกรองก่อนครับว่า จะลงทุนคนนี้โอเคหรือเปล่าแต่ละฝ่ายก็จะมีข้อมูลของตัวเองครับ ตัวเลขสถิติ ทุกอย่างครับแล้วมาตัดสินกันว่า work หรือไม่ work พร้อมที่จะจ่ายตังค์กับคนนี้หรือเปล่านั่นทำให้ผลงานมันเลยลุ่มๆดอนๆครับ มันยังจับจุดไม่ได้ครับเกียรติยศแรกของเฟนเวย์ก็คือถ้วยลีกคัพครับในปี 2012 แต่กระนั้นครับสิ่งที่มันเหมือนกันระหว่างเฟนเวย์กับ City Football Group เนี่ยนะฮะคือการลงทุนโครงสร้างของสโมสรครับฉากหน้าเนี่ยตลาดซื้อขายโอเคครับซิตี้ซื้อแบบไม่อั้นขาดทุนย่อยยับลิเวอร์พูลซื้อแบบพยายามให้มันชัวร์ที่สุดด้วยการคัดกรองของกลุ่มคณะกรรมการขึ้นมาแต่หลังบ้านเนี่ยโครงสร้างของสโมสรทุกอย่างเนี่ยนั่นคือการลงทุนระยะยาวครับที่ ทั้ง FSG แล้วก็ CFG เนี่ยลงทุนแบบเต็มเหนียวครับสาธารณูปโภคต่างๆการต่อเติมการปรับปรุงสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อมหรือยกระดับศูนย์ฝึกเยาวชนให้มันแบบดีขึ้นมาครับนั่นคือการลงทุนเรื่องแรกๆด้วยซ้ำไปของทั้งสองทีมซึ่งไม่ใช่การลงทุนแบบการซื้อขายนักเตะนะครับแล้วมันเป็นเรื่องของการลงทุนที่ไม่ได้หวังผลในอนาคตอันใกล้ครับมันต้องใช้เวลาครับต้องใช้ความอดทน และเม็ดเงินมหาศาลเนี่ย ถมลงไปตรงนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆ ต่อยอดขึ้นมาครับคิดภาพง่ายๆครับ กับฟุตบอลยุคใหม่ทั้งซิตี้และลิเวอร์พูลเนี่ยต้องใช้พละกำลังต้องใช้การเคลื่อนที่ตลอดเวลาถ้าปราศจากระบบฟิตเนสที่ดีเนี่ยไม่มีทางครับที่จะสามารถรักษาสภาพร่างกาย มาถึงขนาดนี้ได้หลังจากนั้นก็แค่รอคอยอย่างอดทนครับจนเวลาผ่านไป เด็กเยาวชนเติบโตขึ้นมาครับสร้างผลงานโดดเด่น ใครขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่จะสามารถผ่องถ่ายได้แล้วได้เม็ดเงินเข้ามาจุนเจือแมนซิตี้ ทำเงินจากการขายนักเตะเยาวชน ได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ137 ล้านปอนด์ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลายคน อยู่ในกลุ่มที่แจ้งเกิดใน โลกหนังยุคนี้เลยครับเจดอนซานโชเคเรชิอิเฮียนาโชหรือบราฮิมดิอัส เหล่านี้ครับเป็นตัวอย่าง ลิเวอร์พูลเช่นกันครับ ลงทุนกับนักเตะดาวรุ่งซื้อเข้ามาแล้วขายไปได้กำไรหรือการสร้างนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาแล้วถ้าไม่มีที่ใช้จริงๆปล่อยไปก็ยังได้กำไรโดมินิกโซลันเก้ครับเซ็นฟรีจากเชลซี เล่นไม่ได้หรือแจ้งเกิดไม่ได้ขายต่อ ได้เกือบ20 ล้านปอนด์หรือซีซั่นนี้ก็ได้ครับ การเติบโตของนิโก้วิลเลียมส์ ก็ยังขายได้ราวๆ 17-18 ล้านปอนด์ หรือใครที่แจ้งเกิดขึ้นมา กลายเป็นตัวหลักของทีมก็ยิ่งดีใหญ่ครับเอาแค่เคสตัวอย่างของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับในการปลุกปั้นเด็กท้องถิ่นขึ้นมาแล้วกลายเป็น กำลังสำคัญของทีมชุดปัจจุบันนี้ซึ่งหลายอย่างตรงนี้แหละครับไอ้โครงสร้างที่ดีไอ้การลงทุนนอกสนามไอ้เสริมเรื่องคุณภาพต่างๆของสโมสร บางครั้ง เราเห็นครับว่าเจ้าของใหม่เข้ามา หรือคนนักธุรกิจ ที่ร่ำรวยมหาศาลเข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักแล้วก็มักจะลงทุนแบบไปเรื่อยๆนะฮะ บางครั้งมันก็ขาดทุนย่อยยับบ้างแต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่มันเพิ่มเติมมากหน่อยก็คือทีมงานเนี่ยแหละครับ ซึ่งทั้งสองทีมนี้ชัดเจนมากครับบรรดาเหล่ามหาเศรษฐีเหล่านี้ที่เข้ามาเทคโอเวอร์ ไอ้เรื่องความรู้ความสามารถในเชิงธุรกิจฟุตบอลจริงๆเนี่ยนะครับมีอยู่แล้วครับความเขี้ยวในการเจรจาหรือความเขี้ยวในการบริหารจัดการมีอยู่แล้วแต่ว่าคนที่รู้เรื่องของฟุตบอลจริงๆเนี่ยบางครั้งถ้า เจอกลุ่มคนที่ถูกต้องเลยนะครับ มันยิ่งทำให้สโมสรนั้นผลักดันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอย่างของลิเวอร์พูลครับเริ่มต้นด้วยการได้ปีเตอร์มัวร์สเข้ามาครับเป็น CEO ซึ่งมีประสบการณ์ทั้งเรื่องของการบริหารแบรนด์กีฬา Reebok หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับเกมอย่าง Sega Xbox หรือ EA เข้ามาทำงานโดยมี Michael Edwards ครับเป็นผู้อำนวยการกีฬารวมถึงทอมเวอร์เนอร์ครับซึ่งเป็นประธานสโมสรควบตำแหน่งกับเป็นบอสใหญ่ของทีมเบสบอล Boston Red Sox ด้วยขณะที่ของ แมนซิตี้ครับภายใต้การ control ของ CFG เนี่ย ใช้รูปแบบของบริษัทข้ามชาติครับเข้ามาบริหารสโมสรในพรีเมียร์ลีกพร้อมๆกับการลงทุนซื้อสโมสรขนาดกลางจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ6ทีมจาก5ทวีปเพื่อเพิ่มช่องทางในการผลิตนักฟุตบอลขึ้นมาครับแล้วก็สามารถโอนถ่ายกันได้ง่าย เช่นถ้าคุณรู้สึกว่า อยากจะไปลงทุนในสโมสรของอุรุกวัย ที่เชื่อว่ากลุ่มนักเตะเหล่านี้เนี่ยสามารถแจ้งเกิดขึ้นมาได้ก็จะมี ทีมในเครือข่ายเนี่ยแหละครับที่สามารถรับไปปั้นก่อนถ้าแจ้งเกิดได้ happy ครับหรือถ้าไม่ได้ก็สามารถขายต่อในราคาที่เหมาะสมหรือเอาให้มันเห็นแบบเป็นรูปธรรมนะฮะอารอนมอย จำได้ไหมครับ นักเตะทีมชาติออสเตรเลีย เคยย้ายมาจากเมลเบิร์นซิตี้ครับที่เป็นทีมในเครือข่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามา แล้วก็ขายต่อได้กำไรถึง20เท่าครับเรื่องตรงนี้นะครับมาจากทีมบริหารที่แข็งแกร่งมากซิตี้มีเฟอร์รานโซเรโนครับคนนี้เป็นอดีตประธานสโมสรของบาร์เซโลนาที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการเงิน จนเปลี่ยนสถานะขาดทุนของทีมในช่วงแรกนะครับกลายมาเป็นทีมที่ทำกำไรและประสบความสำเร็จได้ซึ่งในปี 2012 นะครับโซเรโนเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งที่แมนซิตี้ ทำงานร่วมกับคาดูนคาลิฟาอัลมูบารักคนนี้เป็นประธานสโมสรครับและอีกคนก็คือซิกี้บิกิริสไตครับเป็นผู้อำนวยการกีฬา ก็ย้ายมาจากบาร์เซโลนาเหมือนกันเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับไอ้ตัวเลขที่เคยขาดทุนในช่วง5ปีแรกเนี่ย ค่อยๆลดระดับลงครับ และสร้างผลกำไรมาทุกๆปีและถ้านับตั้งแต่ฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ครับซิตี้มีผลประกอบการกำไรทุกปีครับเอาปีล่าสุดเนี่ยมีรายรับเข้ามามากถึง500ล้านปอนด์ครับถึงขั้นว่ามีการวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลครับระบุว่าถ้าวัดในเรื่องของมูลค่านะครับมูลค่าของทีมณปัจจุบัน รายรับรายจ่ายบางทีแมนซิตี้อาจจะแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วครับส่วนของลิเวอร์พูลนะครับ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายในเรื่องของตัวผู้เล่นบ่อยครั้งครับเช่นโอ้ต้องขายซูเปอร์สตาร์อย่างลุยส์ ซัวเรสต้องขายฟิลิเป้คูตินโยแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังคงอยู่ก็คือ การคัดสรรผู้เล่นเข้ามาทดแทนเนี่ย ประสิทธิภาพไม่ได้ลดลงครับ ไม่ได้เสียโมเมนตัมของทีมไปนั่นหมายความว่าการลงทุนของทั้งสองทีมนั้นต้องลงทุนอย่างชาญฉลาด นี่คือสิ่งที่ชิคมันซูและจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ มหาเศรษฐีที่เข้ามาเทคโอเวอร์ครับคนรวยที่ใช้เงินเป็นเบี้ยครับแต่ทุกการลงทุนนั้น เป็นการลงทุนอย่างสมเหตุสมผล 10 ปีของ FSG กับ Liverpool ครับและ 12 ปีของ CFG กับ Man City ถามว่า มันผ่านพ้นมาด้วยความสำเร็จอย่างทันทีทันใดหรือเปล่า คงไม่ถึงขนาดนั้นครับมันต้องลองผิดลองถูกต้องเต็มไปด้วยความผิดพลาดต้องเต็มไปด้วยความล้มเหลว เพราะการบริหารฟุตบอลเนี่ย มันไม่ใช่แบบโอ้โหหลักสูตรคณิตศาสตร์ครับ1 บวก 5เท่ากับ6หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่สามารถคิดได้บนแค่เครื่องคิดเลขเท่านั้นครับดังนั้น สิ่งที่มันตามมาก็คือ คุณต้องใช้เวลาในการควานหาคนที่ใช่ครับไม่ใช่เป็นแค่หลังบ้านครับไม่ใช่เป็นแค่ทีมบริหารครับ แต่หมายถึงผู้นำจริงๆนั่นคือตำแหน่งผู้จัดการทีมครับตุลาคม 2015 ครับลิเวอร์พูลแยกทางกับเบรนแดน โรเจอร์ส พวกเขาต้องการโค้ชคนใหม่ครับ ที่ทะเยอทะยานที่ผลักดันให้ทีมไปข้างหน้าได้เพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จ และเจอร์เก้น คล็อปคือคนนั้นครับเฟนเวย์สามารถโน้มน้าวจิตใจให้คล็อปรับงานได้ เขาคือคนที่มีคุณสมบัติทุกอย่างตรงตามที่ลิเวอร์พูลต้องการครับ สไตล์การทำทีมที่เกมรุกดุดันมีบุคลิกส่วนตัวที่ทะเยอทะยานสูงมาก จิตวิทยายอดเยี่ยมขณะที่แมนซิตี้ครับปี 2016 ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา เป๊ป กัวร์ดิโอลาครับ แทนที่ของมานูเอล เปเยกรีนีแน่นอนครับ ทั้งเป๊ปและคล็อปเนี่ย ต่างเป็นกุนซือรุ่นใหม่ครับที่โลกฟุตบอลนั้นให้การยอมรับอยู่แล้วทั้งคู่มีสไตล์การทำทีมที่ชัดเจนและต้องการผู้เล่นที่เข้ากับปรัชญาการทำทีมของพวกเขาคล็อปต้องการนักเตะที่สามารถเล่นเกมรุกและวิ่ง pressing กดดันคู่แข่งได้ตั้งแต่หน้าปากประตู สามารถเล่นเกมรับและเกมรุกพร้อมกันทั้งทีมได้ขณะที่เป๊ป กัวร์ดิโอลานั้นปรัชญาฟุตบอลนั้นสวยงามครับ passing game ครับเน้นการส่งบอลแม่นยำรวดเร็วเคลื่อนที่ตลอดเวลาแต่สิ่งสำคัญที่เหมือนกันก็คือ ทั้งคู่ต้องมาปรับตัวในลีกฟุตบอลที่ถูกเรียกว่า มีแรงปะทะสูงมาก ใช้พละกำลังทางร่างกายสูงมากมันก็มีช่วงเวลาที่เป็นประสบการณ์ครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาจบซีซั่นแรกแบบมือเปล่าครับไม่ได้แชมป์อะไรเลยครับ เป็นสภาวะที่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แม้ว่าจะลงทุนไปสูงมากนะครับ กาเบรียล เชซุส 28 ล้านปอนด์ จอห์น สโตน 50 ล้านปอนด์ เลรอย ซาเน่ 45 ล้านปอนด์ คาริโอบราโว 16 ล้านปอนด์ อิลคาย กุนโดกัน 24 ล้านปอนด์ หรือโนริโต้ครับ 16 ล้านปอนด์ ส่วนเจอร์เก้น คล็อปครับที่ใช้เงินในการลงทุนซื้อนักฟุตบอลน้อยกว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาเกือบเท่าตัวครับ ก็ย่อมเจองานที่ยากกว่าอยู่แล้วครับ แม้ว่าแรงกดดันอาจจะไม่มากเท่าในการปรับนักฟุตบอลที่มีอยู่ให้เล่นอย่างที่เขาต้องการได้ซึ่ง ส่วนในเรื่องของการเสริมทัพก็อาจจะลงทุนได้มากที่สุดเต็มที่อาจจะสัก 2-3 คนเท่านั้นครับแล้วช่วงปี 2 ปีแรกเนี่ยเราก็เห็นครับว่ามันเป็นช่วงของการเรียนรู้การพัฒนาการครับบางครั้งเล่นดีครับแต่ไม่สม่ำเสมอตลอดทั้งเกม สุดท้ายแผ่วปลาย แพ้ หรือบางครั้งออกนำมาดีๆครับ อยู่ๆโดนตีเสมอท้ายเกม หรือบางเกมโอ้โหครองเกมตลอดเวลาครับสร้างสรรค์โอกาสแต่ยิงไม่ได้ โดนสวนทีเดียวตุ้มแพ้เลยก็มีครับนั่นหมายความว่าช่วงแรกทั้งคู่ต้องใช้เวลาในการปรับจูนพอสมควรครับแต่สิ่งสำคัญคือความเชื่อมั่นจากทางสโมสรที่มั่นใจเหลือเกินครับว่า2คนนี้คือคนที่ใช่ครับสามารถวางแผนงานในอนาคตได้เรื่องนี้สำคัญมากครับคือตำแหน่งโค้ชฟุตบอลในยุคนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นตำแหน่งมันเป็นงานที่ ไม่ได้มีความมั่นคงเท่าไหร่ครับแต่ถ้าหากคุณได้ความเชื่อมั่นจากเจ้าของทีมจากทีมบอร์ดบริหารคุณก็จะสามารถทำงานได้อย่างสบายใจและ ใช้ทุกสิ่งอย่างในมันสมองของตัวเองเนี่ย ถ่ายทอดให้กับทีมได้ผ่านมาถึงปีที่2ของเป๊ปครับ เขาใช้งบประมาณไปกว่า200ล้านปอนด์ครับซื้อ3วิงแบ็กที่เข้ามาอุดรอยรั่วครับเบนจามิน เมนดี้ คลายวอลเกอร์ ดานิโล ซื้อผู้รักษาประตูเป็นค่าตัวประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ อย่างเอเดอร์ซอนและใช้เงินอีกแต่50กว่าล้านปอนด์ครับเสริมเข้ามาทั้งไอเมริก ลาป็อกและแบร์นาโด ซิลวาผลออกมาแมนซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เร็วที่สุดครับเก็บแต้มไปได้ถึง100คะแนนเป็นสถิติใหม่ของลีกครับ ขณะที่เจอร์เก้น คล็อปครับหลังจากที่ค่อยๆปรุงแต่งกันมาครับและสร้างทีมของตัวเองอย่างที่เขาต้องการ มีบ๊อบบี้ฟิมิโนมี SadioMane แล้วก็ซื้อโมซาลาห์เข้ามาลิเวอร์พูลชุดนั้นทำผลงานได้อย่างเกินคาดครับ ในปี 2017 ถึง 2018 ฝ่าด่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ว่าจะแพ้ต่อเรอัลมาดริดมันก็เป็นสัญญาณบวกครับว่าการลงทุน ในระยะยาวมันเริ่มเห็นผลแล้วครับและโดยเฉพาะในตลาดหน้าหนาวครับต้นปี 2018 มันเป็นการขยับตัวอย่างมีนัยยะสำคัญของลิเวอร์พูลครับหลังจากปล่อยคูตินโญ่ออกไปครับพวกเขาได้เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์เข้ามาตามด้วยการซื้อล็อตใหญ่ๆครับในช่วงซัมเมอร์ 2018 อลิสซอนเบเกอร์ ฟาบินโญและเซดันชากิรีครับณตรงนั้นครับซัมเมอร์ 2018 เป๊ป กัวร์ดิโอลาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเรารู้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ลิเวอร์พูลจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดและมันก็เป็นแบบนั้นครับ 2018 ถึง 2019 การขับเคี่ยวตลอดทั้งซีซั่นจบที่นัดสุดท้ายครับ แมนซิตี้ได้ไป 98 คะแนน ลิเวอร์พูลได้ 97 คะแนน จบแค่รองแชมป์เช่นเดียวกับในซีซั่นล่าสุดนี้ครับ 2021 ถึง 2022 แมนซิตี้จบที่ 93 คะแนนลิเวอร์พูลจบที่ 92 คะแนนมันเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนครับว่าลิเวอร์พูลและแมนซิตี้นั้นมีศักยภาพมากกว่าคู่แข่งร่วมลีกเยอะขนาดไหนหรือใน 2 ซีซั่นก่อนหน้านี้ครับ 2020 และ 2021 ผลัดกันได้แชมป์คนละปีแม้ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์แบบทิ้งห่างก็ตาม แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทั้ง2ทีมเป็นทีมที่มีวิธีการทำทีมที่ลงตัวและกลายเป็นผู้นำของพรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจนเราต้องบอกว่าถ้าจะมองว่าทั้งซิตี้และลิเวอร์พูลนั้นพิเศษ กว่าทีมอื่นๆหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่แค่พิเศษกับการที่คุณมีนักเตะ big name ครับนั่นคือการลงทุนไม่ใช่พิเศษเพราะว่าซิตี้มีเควินเดอบรอย หรือไม่ได้พิเศษเพราะว่าลิเวอร์พูลมีเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์ครับแต่สิ่งที่มันทำให้แตกต่างก็คือเจ้าของหรือทีมบริหาร เข้าใจกลไกของโลกฟุตบอลครับและปรับตัวได้ก่อนเพราะว่าไม่ช้าก็เร็วครับทุกสโมสรบนโลกนี้ต้องเผชิญหน้าของการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีเมื่อปรับตัวได้และมีความพร้อมทั้งเรื่องงบประมาณ และมีขุมกำลังที่ถูกต้องรวมถึงผู้นำ ก็คือผู้จัดการทีมที่ใช่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จึง เป็นทีมที่มีความลงตัวครับและส่งผล ต่อมาตรฐานของพวกเขายกระดับขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับที่อาจจะเป็นคุณสมบัติโดดเด่นขึ้นมาทั้งสองทีมก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันครับความสัมพันธ์ภายในทีมครับความสมัครสมานสามัคคี อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหชัดเจนครับไม่มีใครสงสัยในเรื่องของความเป็นผู้นำของเยอร์เก้น คล็อปครับ โค้ชจิตวิทยาสูงส่งทุ่มเทมุ่งมั่นผลักดันกระตุ้นนักเตะการกลับมาถล่มบาร์เซโลนาได้ 4-0 ในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2019 เนี่ย มันเป็นหมุดหมายที่เป็นตัวอย่างชัดเจนมากๆครับหรือแมนซิตี้ครับ ทุกส่วนในสโมสรเนี่ยเชื่อมั่นในตัวของเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับ นี่คือมนุษย์อัจฉริยะครับคนที่ทำงานหนักครับเพื่อทำให้นักฟุตบอลนั้นพัฒนาขึ้นและลงเล่นให้มันใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแม้กระทั่งเออร์ลิง บราฮาแลนด์นักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาเนี่ยยังยอมรับเลยว่าเป๊ปเหมือนคนเพี้ยนๆคนหนึ่งครับ แต่ชอบมาก เพราะจริงจังดุดัน และสามารถจะผลักดันให้ตัวเขาเนี่ย ก้าวเข้ามาเป็นยอดนักเตะได้ที่สำคัญคือการทำงานหน้าบ้านกับหลังบ้านต้องราบรื่นครับทุกฝ่ายต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน รวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้นี่คือความสัมพันธ์ที่ หลายทีมต้องการ และหลายทีมไม่เหมือนกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลครับผลการแข่งขันในคอมมูนิตี้ชิลด์อาจจะไม่ได้บ่งบอกอะไรชัดเจนครับ แต่อย่างน้อยนี่คือ2ทีมที่โดดเด่นที่สุดครับ ในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับ เป็นการอุ่นเครื่องกันครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะฮะสำหรับแฟนๆของทั้ง2ทีมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 500,000 ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ